องสาม
อ้าวเริ่มไปแล้วเร็วๆผ่านไปแล้วสองวินาทีพี่สมศักดิ์ไปแล้วตอนนี้กำลังขึ้นขึ้นขนาด
ขึ้นเครื่องกีดขวางขึ้นเครื่องกีดขวางดูซิว่าจะนิ่มนวลไหม
เร็วๆ ผ่านไปแล้วสิบสิบวินาทีแล้วค่ะพี่วรายุทธสิบวินาทีแล้วอ่าเดี๋ยวจะต้องไปเกี่ยวลูกโป่งลูกแรกนะคะตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบเจ็ด
นิ่มนวลไหม
สิบแปดวินาทีเกี่ยวลูกโป่ง
วรายุทธวรายุทธคนที่หนึ่งนะครับเอาว่าข้ามเครื่องกีดขวางเอา
ข้ามขึ้นไปขวาตอนนี้ขึ้นกองฟางเร็วๆค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะจะมาเกี่ยวโอเคหมุนหมุนรอบก่อนหมุนรอบหนึ่งรอบเด็กก่อนเด็กก่อนรีบ
ครับ drift ก่อน drift ก่อน drift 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 ก่อน drift ก่อน drift ก่อน
รีบรีบหน่อยค่ะพี่วรายุทธรีบทำเวลาหน่อยค่ะเร็วๆขับไปแล้วก็ยิ้มไปมีความสุขมากเลย
สวยงามมากสวยงามสวยงามสวยงามมาก นะครับ มีความสุข
เร็วๆค่ะพี่วรายุทธ
เอาเกี่ยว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 ลูกโป่งเกี่ยวลูกโป่งเฮ้ย
โอ้ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วห้าสิบวินาทียังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยพี่เราจะได้หนึ่งรอบแล้วเร็วๆหน่อยค่ะพี่เร็วๆรถเราแรงอยู่แล้วเร็วๆค่ะ
ไม่ใช่นะอย่างนี้ สตาร์มาสเตอร์สตาร์มาสเตอร์จากศักดิ์พัฒนาการเกษตรนะครับอย่าลืมนะว่ารายุทธต้องพูดต้องพูดกันว่าศักดิ์พัฒนารถเกี่ยวประเทศไทยนะ
โอ้ ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีกับสิบสองวินาทีนะคะเดี๋ยวต้องไปเกี่ยวลูกโป่งลูกที่สองเกี่ยวแตกแล้วค่ะแกไม่ได้เกี่ยวนะคะแกใช้หน้าทับเอา
ต้องเกี่ยวนะครับต้องใช้ตัวตัวหนอนเกี่ยวนะครับอย่าลืมว่ารายุทธต้องใช้ตัวหนอนนะครับต้องใช้ตัวหนอนนะครับ
แกเกี่ยว เอาต้องปัดหน้า ใช่ค่ะ ต้องโยกหน้าเกี่ยวแล้วด้วยนะคะหมุนเลยค่ะพี่หมุนหน้าเกี่ยวด้วยหมุนหน้าเกี่ยวด้วยแล้วหมุนรอบ
ต้องใช้ตัวหนอนนะครับ
โค้งโค้งค่ะพี่เร็วๆค่ะเร็วเร็วหนึ่งนาทีกับสามสิบห้าวินาทีแล้วค่ะพี่วรายุทธเร็วๆนะคะเร็วๆกลางท่อแล้วกลางท่อไปจิ้มลูกโป่งแล้วเร็วๆนะคะโอ้เลยเลยเจ้าหน้าที่เรามีช่วยโยกเสาด้วยเอาเอาดูซิหนึ่งนาทีสี่สิบเก้าวินาทีผ่านไปหนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองแล้วเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
อ่าอย่างนี้ใช่
อ้าวแตกแล้วรีบมาเลยพับท่อด้วยเร็วๆพับท่อด้วยแล้วรีบมากับลูกโป่งเริ่มต้นเร็วๆค่ะสองนาทีแล้วพี่วรายุทธเร็วๆโอ้โหอย่าลืมต้องตะโกนคำว่าศักดิ์พัฒนารถเกี่ยวประเทศไทยด้วยเอาหันหลังกลับเร็วเร็วแล้วก็หยุดหยุดสตาร์ทกลับโอ้โหแล้วก็จับเวลาสองนาที
พับท่อก่อนพับท่อก่อนพับท่อก่อน พูดว่าไงพูดว่าไง
พูดแล้วค่ะพูดแล้วสองนาทีสี่สามสิบเก้าสี่สิบ
โอ้
เอาเลย
วินาทีดูซิทำไมคนแรกได้ไหม
เอาเลย ยศเลยยศ
เออสี่สิบห้าวินาทีไปเลยค่ะ
ยศยศ ยศเอาเลยยศเอาเลยเอาเลยยศยศ
กลางท่อพี่สมยศกลางท่อแล้ว
ยศไปยศยศ
แล้วไปที่ลูกโป่งหนึ่งนาทีห้าสิบสี่วินาที
ยศ ยศกลางท่อแล้วจะรับเร็ว
โอ้โหดูซิใครย้ายเสาเราหายไปไหนท่อมันเลยเป็นแบบนั้นเร็วเร็วผ่านไปแล้วสองวินาทีสองนาทีนะคะพี่สมยศเร็ว
เร็ว ยศยศยศ ยศเอาเลย มาไปเลย เร็วมันจะหายถอยหลังถอยหลังยศมาช้าตรงนี้ยศเลย ยศยศ
โอ้โอ้โอ้
ยศไปไปแล้ว
เป็นไงเป็นไงใครเอาเสาเราผ่าออกแน่เลยสองนาทีสิบสามพี่สมยศกลับมายังจุดเริ่มต้นเร็วๆค่ะมาให้เร็วเลยพี่มาให้เร็ว
เร็ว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  เร็ว เออเร็ว ยศเร็ววิ่ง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 
รถเรามันเร็วอยู่แล้วมันแรงอยู่แล้วสตาร์มาสเตอร์เร็วๆค่ะกลับรถหมุนรถกลับเลยค่ะกลับแล้วดับเครื่องเลยนะคะหมุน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 โอ้โห
เออ เออ เอา เอา หมุนหมุ น หมุนถอยเออ
เป็นไงแล้วดับเครื่องเลย
หยุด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 ไป
ดับเครื่องรถเกี่ยวมัน
เฮ้ย
ผ่านไปแล้วนะคะเราจะไปขึ้นกองฟางกองที่หนึ่งค่ะค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆแล้วก็เราเราก็ผ่านกองฟางกองที่หนึ่งไปได้แล้วค่ะจะไปเกี่ยวลูกโป่งลูกแรกนะคะโอ้โหไปเลยไปเลย
ลงไปเลย ไม่ใช่
อ๋อคุณอนุชาเกี่ยวลูกโป่งลูกแรกมาแล้วมาแล้วค่ะมาขึ้นกองฟางกองที่สองเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะคุณอนุชาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเห็นไหมคนอารมณ์ดีขับไปยิ้มไปขับไปยิ้มไปเอ
เออ ช้าช้า เอาช้า ช้าเลยโดดโดดเลยโดดใจเลยโดด เอาช้าช้าเอาช้า
อ
เฮ้ยช้า
ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็นเย็น
ช้า ช้า
ใจเย็นเย็น
ช้า
เราบอกแล้วว่ารถมันแรงใจเย็นเย็นหมุน
ช้า รถมันแรงช้าเว้ย
หมุนเลยหมุนเลยค่ะหมุนเลยโอ้ทั้งเก่งทั้งกล้านะคะ
เออเอา ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
ใช่ใช่หมุนเลยออกมาแล้วค่ะมาแล้วไปเกี่ยวลูกโป่งลูกที่สองโอ้
อ่า เอา ช้าเว้ยหมุนเลยเฮ้ยเฮ้ยเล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 ยเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเอา ช้า
เอ้ยแตกแล้วไปเลยอันไม่พลาดเราอันพลาดรู้สึกเขาจะตื่นเต้น
ตื่นเต้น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 ไปหน่อยตื่นเต้นไปหน่อย นะ
ตื่นเต้นเอาขึ้นกองฟางเอาละคะหมุนหมุนดิฟค่ะดิฟตอนนี้ดิฟล้อยางล้อที่สองนะคะใช้เวลาไปกับหนึ่งนาทีอุ้ยเวลายังน้อยอยู่เลยไม่ต้องรีบ
ตื่นเต้นไปหน่อย โอ้โห อย่างน้อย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 เมื่อกี้มีอยู่คนหนึ่งนะสี่นาทีเลย
ใช่พี่เขา
เออเก่งเก่งไปนิดหนึ่ง
หรือว่าเราเติมน้ำมันผิดไม่รู้
ใช่ก็บอกแล้วไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเฮ้ยมันเป็นยังไงฮะมันกระดกกระดอนโดดไปยังไง
รถมันแรง
เออ
รถมันแรงเป็นไงเป็นไงคุณนครการันตีว่ารถมันแรงมันถึงทำแบบนี้ได้ถ้ารถไม่แรงทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เออเออใช่ใช่ ไม่ได้
ใช่ทำไม่ได้ อ่าแล้วก็หันมาเกี่ยวลูกโป่งค่ะเกี่ยวเกี่ยวนะคะเกี่ยว
เฮ้ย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 เอาไปเลย
เกี่ยวลูกโป่งลูกที่สี่แตกไปแล้วดูซิว่าคุณอนุชาจะกางท่อ กางท่อนะคะผ่านไปแล้วสองนาทีเองโอ้โห
เฮ้ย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 ขยับหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่แตกไปยังไงบ้างไม่แตกสิวะเฮ้ยไม่แตกเขี่ยเลยเขี่ยเลยเฮ้ยเขี่ยแตกมันเป็นยังไงวะไอ้คนดูเสาหายไปไหนเว้ย
เออไอ้คนโยกเสาหายไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโยกเสาหน่อยเว้ยช่วยกูบ้างเว้ย
เออแตกหรือยังแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วสองนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีเอามาเลยค่ะคุณอนุชาพับท่อค่ะพับท่อนะคะพับท่อเข้าอ่าแล้วมายังจุดเริ่มต้นเลยค่ะมาเลยไม่ต้องโดดแล้วนะคะพอแล้วค่ะเราไม่โชว์การโดดแล้วนะคะเรา
แตกแล้วแตกแล้วเร็วเร็ว เร็ว เอาเลยเอาเลย เออ อ้าวใช่แล้วแม่
อ่าอ่าคุณอนุชากลับตัวรถนะคะแล้วจอดให้เหมือนเดิมนะคะ
ขับเลย
แล้วก็ดับเครื่องค่ะดับเครื่องนะคะ
ดับเครื่องเลยดับเครื่องดับเครื่องหน้า
เออ